เช็คการทำงานรถ NISSAN sentra B สิบสอง หลังยกระบบแอร์ใหม่นะครับ ชุดก่อนที่ซ่อมไป เจอปัญหารีเลย์เสียนะครับ พัดลมไม่ทำงาน คอมเดิมๆ ล็อกนะฮะ วันนี้เราจัดคอมใหม่ สิบ เอส จัดแผงแอร์ใหม่ ตู้แอร์ใหม่ ครบเซ็ต เดี๋ยวไปดูการทำงานกันครับ เดี๋ยวหลายคนจะสงสัยนะว่าถ่ายคลิปรถนิสสันทำไมเสียงเหมือนตัว Subaru Impreza เพราะว่ากำลังเช็คแอร์ Subaru Impreza อีกคันหนึ่งนะฮะ อยู่ข้างๆพอดีเลย เดี๋ยวไปดูนิสสันเราต่อครับ แอร์ตัดพอดีนะครับ คอม สิบ เอส สวยเลยครับ ของใหม่แกะกล่อง พร้อมรับประกันหนึ่งปีนะครับ คอมใหม่ชุดคัดใหม่ แอร์ตัด คอมทำงานนะครับ เสียงคอมทำงานเรียบร้อยเงียบดีนะฮะแอร์ตัดนะครับ คอมทำงานครับ เดินเบาดีนะครับ ไม่ฉุดกำลังเครื่องยนต์ครับ แผงแอร์ใหม่นะครับ แอร์ลงมา ห้าจุดแปด นะครับ ความร้อนระบบแอร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แอร์ตัดที่ สามจุดสาม นะครับ ก็เซตความเย็นไว้ประมาณนี้นะฮะ จะเอาเย็นกว่านี้เราก็ต้องมีการยืดหยุ่นตัววัดอุณหภูมินะฮะ ลงมาได้ถึง สองจุดแปด ครับ ดูแนวท่อน้ำยาแอร์นะครับนี่ จัดการให้ใหม่ นะครับ คอมแอร์มองจากด้านบนนะฮะ สายน้ำยาแอร์ทำให้ใหม่นะครับ แอร์ตัดนะครับ พัดลมหยุดทั้งสองตัว นะครับ แผงแอร์ก็เลือกใช้ขนาดใหญ่นะฮะเต็มพื้นที่หน้าหม้อน้ำให้ ครับ เติมน้ำยาแอร์เต็มระบบนะครับ มี pressure switch คุมแรงดันน้ำยาแอร์นะครับ ถ้าน้ำยาน้อยก็อย่าสั่งหยุดคอมทันที หัวเติมก็เป็นระบบ อาร์ หนึ่ง สาม ซี เอ ทั้งสองหัวนะฮะ แอร์ตัดพัดลมหยุดนะครับ ถ้าคอมทำงานพัดลมก็ทำงาน นะครับคอมทำงานพัดลมทำงานครับ ตู้แอร์ใหม่นะครับ ทำงานเงียบ นะฮะ ทำงานเงียบใช้งานสบายใจครับ ตรวจเช็คการรั่วซึมก็ยังไม่มีคราบรั่วหรือว่าน้ำรั่วนะฮะ ปิด ช่องอากาศภายนอกนะฮะว่ามีรั่วมีอะไรก็ไม่มีแล้วนะฮะ นะไม่มีลมข้างนอกรั่วแล้ว ครับก็เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ ตู้แอร์ใหม่ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ ประกอบ บ่ายสามโมงสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ เช็คความเย็นระบบแอร์ตัดต่อเป็นปกติ นะฮะ คอมตัด นะฮะ คอมทำงาน นะฮะก็ลงมา สี่จุดศูนย์ นะครับ สี่จุดศูนย์ สามจุดห้า นะครับ ความเย็นทำได้ดีครับ ก็ สามโมงสี่สิบสองนาทีนะครับรถเสร็จเรียบร้อยครับ ความเย็นใช้ได้พร้อมส่งงานครับ รถเข้ายกระบบแอร์ตอนเลขไมล์ สามแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบสาม กิโลนะครับ อ๋อขอโทษ สามแสนสี่พัน แปดร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรครับ ตัวเลขหลังมันเป็นตัวเมตรเนาะ ที่ขยับขึ้นขอโทษครับ สามแสนสี่พันแปดร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรครับ ลงมา สามจุดเก้า นะครับ เรียบร้อยทุกอย่าง เสร็จเรียบร้อยนะครับ รถ Nissan B สิบสอง ยกระบบแอร์ใหม่ครับ รถ NISSAN sentra B สิบสอง นะครับ หลังซ่อมระบบแอร์ไปได้ สองสาม วัน เมื่อวานเจอปัญหาวันแม่นะครับ เจอปัญหารีเลย์เสียนะฮะ ตัวรีเลย์นะฮะ รีเลย์สั่งงานพัดลมเสีย นะ ก็ คอมเพรสเซอร์ล็อกไปแล้วนะครับ เพราะว่า
มันจะบอกความทำงาน
พอรีเลย์เสีย พัดลมไม่ทำงาน คอมเพรสเซอร์ก็เป็นสาเหตุทำให้คอมเพรสเซอร์ล็อกนะฮะ คอมเพรสเซอร์ล็อก นะฮะ นี่จริงๆ คอมรุ่นนี้มันจะมีมีตัว thermo fuse ตัวสั่งตัดนะ แต่มีการตัดสายมาละนะฮะตัดสายมาละ
มันอยู่ที่ของ
ก็
มันห้อนปุ๊บมันจะจับมันจะตัด
นะ เราก็ เฉลียวไม่ได้เฉลียวใจนะครับ ก็ไม่ได้ต่อผ่าน
ระบบป้องกัน
นะไม่ได้ต่อผ่านก็เลยทำให้ พอพัดลมไฟฟ้าหยุดทำงานความร้อนแอร์สูง คอมก็ทำงานต่อ พอความร้อนระบบสูงมากคอมเพรสเซอร์ก็เกิดความเสียหายนะครับ ชุดอะไหล่ที่จัดให้กับรถ Nissan B สิบสอง นะครับ ก็สรุป จัดชุดใหม่ให้เลยนะครับ พร้อมรับประกันอะไหล่นานหนึ่งปี แผงแอร์ใหม่ ตู้แอร์ใหม่ คอมแอร์ใหม่นะครับ คอมเลือกใช้ของ Denso เลยนะครับ จัดเต็ม อะไหล่ใหม่นะครับ ออกแบบติดตั้งแผงให้ใหม่นะครับ ตู้แอร์ใหม่นะครับ อุปกรณ์หลักๆใหม่ทั้งสามตัว เดี๋ยวท่อน้ำยาแอร์นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ในการติดตั้ง แล้วก็ติดตั้งให้ใหม่ พร้อมรับประกันครับ หนึ่งปีหรือ สองหมื่น โล ชุดคอมแอร์นะครับ พร้อมขาที่ดัดแปลงเรียบร้อย ใส่ให้กับรถ Nissan Sentra B สิบสอง นะฮะ คอมแอร์เลือกใช้คอมลูกสูบของ Denso นะครับ อะไหล่แท้นะฮะ ราคาคอมก็สูงเหมือนกันนะ ตัวนี้สูงเหมือนกันนะครับ จัดอะไหล่แท้คอมลูกสูบมาตรฐานนะครับ มีระบบโบน้ำยาทิ้งนะฮะ ถ้าเกิดว่าพัดลมไฟฟ้าเสีย หรือมีปัญหาเรื่องแรงดันนะฮะ พัดลมเสียฟิวส์ขาดรีเลย์เสียแรงดันสูง อ่า โบน้ำยาทิ้งก่อน save คอมนะครับ ติดตั้งแทนคอมโรตารี่นะครับ ที่ติดรถมา รับประกันคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ให้สี่กรณีนะฮะ หนึ่ง มีเสียงดัง สอง คลัตช์คอมไหม้ สาม รั่ว สี่ ไม่มีกำลังอัดนะครับ นานหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลครับ ติดตั้งลงเครื่องนิสสันนะฮะ twin cam สิบหก วาล์ว ลง body รถ Sentra B สิบสอง นะครับ ตัวแผงแอร์ติดตั้งเรียบร้อยนะฮะ ชุดตู้แอร์นะครับ ก็ประกอบตัวช่องจ่ายลมเรียบร้อยนะฮะ เตรียมติดตั้งแล้วครับ